สวัสดีค่ะ FC ข่าด่างพันยักษ์เด้อพี่น้อง ที่เห็นอยู่นี่คือข่าสายพันธุ์ด่าง ด่างไม่พอยักษ์อีกด้วยเด้อพี่น้อง คุณสมบัติของเขามีอย่างแน่ค่ะ ดอกใหญ่พี่น้อง ดอกใหญ่เห็นบ่นี่ ดอกใหญ่บ่พี่น้อง ลำต้นสูง ดอกใหญ่ ใบด่างพี่น้อง ใบด่างพร้อม หลังจากที่ทางสวนเขาทำการแบ่งปันได้มาประมาณปีหนึ่งเด้อพี่น้อง รู้สึกว่าลูกค้า โดน หลอกหลาย เขาจึงมาชี้แจงว่าเดี๋ยวนี้มีเพจปลอมเกิดขึ้นหลายแอบอ้างเด้อค่ะทางสวนเฮา สวนข่าเฮานี่ก็คือสวนข่าด่างยักษ์จังหวัดหนองบัวลำภูเด้อพี่น้อง ตั้งอยู่บ้าน ห้วยโจด ตำบลโนนขมิ้นอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูเด้อพี่น้อง ของแท้และดั้งเดิม ลูกค้าท่านใดสนใจเด้อพี่น้อง สามารถโทรเข้ามาเบอร์ตรงได้คือ 0973217029 พี่น้อง ข่าสายพันธุ์นี่ นอกจากสิกินได้ แล้วยังสามารถ นำมาประดับได้พี่น้อง ประดับก็งาม เบิ้งใบของเขาให้ชัดๆพี่น้อง เบิ้งใกล้ๆเบิ้ง เอกลักษณ์ที่ชัดเจนนะพี่น้อง หนึ่งใบเห็นบ่นี่ ลายเขียวเหลือง นี่ค่ะ ลูกค้าท่านใด มีบ้านสวนนะคะเอาไปจับ เอาไปปลูกในบริเวณ ให้ดูสวยงามค่ะพี่น้อง แล้วก็ นอกินพี่น้อง ขยับมาเบิ่งนอกินนี่ คือนอกินของเขาท่วมหัวค่ะเนี่ย นอประมาณ2 ถึง 3 ใบจะมีรูปลักษณ์แบบนี้พี่น้อง ถ้า เลี้ยงดีๆเด้อค่ะ สมบูรณ์ให้น้ำ ให้มูลงัวพอเพียง สามารถใหญ่ได้ถึงท่อน้ำนิ้วหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็เกือบๆแล้วเห็นบ่นี่ นี่ค่ะพี่น้อง ลำข่าเห็นบ่ นี่คือสายพันธุ์ด่างยักษ์เด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ่งได้ค่ะ สวัสดีค่ะ